No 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 no. กดเลขอะไรนะคะ8เหรอของจ้า9
อืม
เหมือนวันแรกที่เรามาจำได้ว่ากดแถวแถวหลังตัง
ใช่ เพราะนานหน่อย
อือหือ อือหือ
อืมถึงอยู่
เต็มด้วย อือหือ ของจริงอ่ะ
อ๋อที่ครูบอกว่าจะมีเสียงแม่มดฮะเสียงอันเนี้ยฮะ
อร่อยดีนะพี่เมย์
ใช่ ดีมากค่ะ แม็กไม่ได้
เอาไปให้หมดเลย
ลืมเลย
นี่ก็เวอร์ไป แม็กมืออะ
แม็กมืออะไรอย่างนี้ไม่เอาเลย
มืออะมืออะมืออะ
โอ้
ที่มันหุ่นยนต์ลองทำเป็นนี้ทำเป็นอันนี้ชื่อนะ
คล้ายๆกิ้งก่า
มูดอะทำเป็นมูดกินน้ำมูดกินน้ำดิ
ใช่
หน้าตายเลยได้
ต้องหลายรอบด้วย
ปิดไม่ได้
ต้องหลายรอบ
เป็นมดเป็นมดเอาไม่เป็นแล้วเหรอ
ไม่เป็นแล้ว มึงเสียงอะไร
เสียงเนี่ยเปิดเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
เหม็นไหมมุกนี่ตดเหม็นมากนะ
ไม่เหม็นเปิดแล้ว
ตดโคตรเหม็นน่ะ
ของจริงนะ
แบบคือตดตรงนู้นกลิ่นตรงนี้อ่ะ
ตดตรงนู้นล่ะ
ก็กลิ่นตรงนี้
อันนี้ก็เวอร์ฝาน้ำดิ ถ่ายแล้วไม่มีแล้ว
อยากว่ายน้ำเลยอ่ะพ่อเห็นเมื่อวานกระหายแบบว่ายน้ำมากเลยครับอยากว่ายอยากว่าย
พอโดดปุ๊บไม่อยากลงเลย งัดงัดงัด
เฮ้ยวันนี้ดีขึ้นแล้วแหละ
แสบตาแบบ
ลงไปดอกแรกเลยตีมา
งัด โคตรแสบตาเลยพี่แม็กอะลงไปนี่คือไม่ได้ใส่แว่นไง
จอนขอวาง
อ๋ออ้าวแล้วช้อนมาทำไมอ่ะ เวฟของอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากกินฮอทดอกอ่ะ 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 เออทำเฉยกับเราเออ
กินดิ
เอแคร์พี่เอแคร์ เนี่ย
พี่ลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอพี่ปอน
เมื่อกี้ถามว่าจะมีใครกินไหม
ก็เห็นว่ามันไม่มีแล้วไง
นี่อยู่ข้างใน มันไม่มีซอสให้อ่ะ
มีอย่างเงี้ยอร่อย
นี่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 
ไม่อุ่นเนาะ
ไม่เขากินกันเย็นๆหน่อยบ้า
ว่าอุ่น
นี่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 
อันนี้ออกเสียงว่าอะไร Now
พี่ปูน ใช่ป่ะ เขาไปซ้อมกันที่ไหนอะห้องนี้เหรอ
นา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 
เหมือนลำโพงออกมาตรงนี้
นา
อยู่ตรงนี้
อืมห้องไม่ได้กั้นไง
ซ้อมไหมปะ พี่ซ้อมพี่กินดิซ้อมหน่อยซ้อมไม่เป็น
พอไม่หน่อย
พี่ภูมิกินข้าวยัง
ยังอุ่นอยู่
อ่ะสอนอะไร มัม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 
ก็เนี่ย
รอก่อนไปเลย
กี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 
เคยได้ยินไหมช้าๆแล้วพาเล่มงาม
ไม่เคย
อันนี้น้องอยู่ประเทศอะไร
เพราะ
อยู่ประเทศไทย
ไหนบอกจะเป็นซุปเปอร์สตาร์เอเชียไหมครับเรื่องจริงป่ะครับ
เรื่องฟ้อง
ประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยครับ
ไม่ทราบว่าหัวน้องนี่ทำด้วยอะไรครับ
อ้วน
พี่เอ็มเสียงสูงเนาะ
ของจริง
มุกกินไหม
อยากกินร้อน
เอแคร์กินร้อนเหรอ
ตอนเที่ยงผมเดิน
กินอุณหภูมิปกติไหมเหรอเอแคร์
กลางแดด แต่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวดำ
อะไรพี่
เดี๋ยวดำไปตากแดด
ดำแต่เมื่อคืนแล้วเล่นน้ำเยอะผิวดำเลยเอาคอลินกัดนะเล่นแป๊บเดียวดำดำ
ไม่รู้
ปากแตกแล้วดูดิ
เห็นนึ่งไว้
ขาวดิขาวโอเค
เห็นอุ่นไว้อะค่ะ
พอกล้าพูด
ไม่รู้แต่ดูมุกดำของน้องมากเลยดิ
ผู้หญิงไง
ผู้หญิงผิวเข้ม ผิวน้ำผึ้งมั้งผิวแทน แทนที่จะขาว ไอ้โกรตรึงตรึงแจ๊
ใครอุ่นเป็ดไว้คะ กับเกี๊ยวใช่ไหม
เปิดเสียงเพลงมาตื้อ
สุกยังอ่ะ
ใช่ ข้าวเสร็จเดี๋ยวก็ได้กลับไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดแดน
สุกแล้ว
อุ้ยร้อนแล้วล่ะ
ค่ะ นี่ก็มีปะ
ร้อนไฟด้วยมั้งเนี่ย
เคยไหมอันเนี้ย
ทำไมน้ำมันน้อยจังทำไมคนอื่นเขาน้ำเยอะ
มันเขาใส่น้ำกันเพิ่มบ้าง
พี่แม็กทำไมพี่แม็กใส่เกี๊ยวเยอะเกี๊ยวน้ำเยอะอะ แล้วใส่น้ำเพิ่มก่อน
ไม่
ได้ละ ได้ไหมอะพี่ภูมิ
ได้นะ เพราะมันร้อนมากแล้วอ่ะ
ไม่กินข้าวเหรอ ไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอ
เอาทุกคนไม่กินนะ
อะไร อะไร
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนกลับก่อน
ดื้อเหรอ
ฮะ
มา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  มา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 
นอน9:30
บริษัทไหนครับ
นะครับ
ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที
ฮัลโหลครับอ๋อพี่ภูมิจะออกไปทำงานแล้วอ๋อเดี๋ยวให้ออกไปเลย
ยัง
ธนาคารไหนครับ แม้ว่าเหมือนไม่มี
ซอยปอนไปโรงเรียนด้วยนะ
ผมว่าเด็กม.3 ดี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 
ดีดี
ข้าวอยู่ไหน
คิดท่าตอนถึงก็ออก นั่งดูดีไปก็
แม่หรอหนูก็ไม่อิ่มเลย
แม่ซาลาเปาอ่ะ
แม่
อย่าเลือกตัวเองมาพูดสิพี่
ซาลาเปาคนละครึ่ง
ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาลองไหม
เดี๋ยวจะอาหารด้วยเนี่ย
เอาเปาไหมอยากกินแรบบิทครีม
เอาไป
มาเดี๋ยวเขากินเอง
แรบบิท
ผมก็บอกอะไรให้นะ
อ๋อ
ขอบคุณ
ผมรู้แล้วแหละว่าเป็นยังไง วันนี้วันอะไรพี่วันพุธฮะ
ไม่รู้จัก
นี่วันอังคาร
วันพฤหัส
กูว่าพฤหัสมา เออพฤหัส
เต้น3 ชั่วโมง ไว้ 3 ชั่วโมง
หูใหญ่หรือเปล่าคุณยังไม่รู้เรื่อง
เสกจันงง ไปนะ
นั่งสมาธิเมื่อคืนเป็นไงมั่งอะ
นั่งไม่ได้นั่งสมาธิมุกนั่ง
เอามุกเหรอเมื่อวานเนี่ย